สสกรุงเทพมหานครในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทยนางสาวธีระสำเร็จวานิชบอกถึงกรณีที่อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนายสิระเจนจาคะ ยื่นหนังสือต่อกกต.เอาผิดนายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลักสี่จตุจักรให้ตรวจสอบการหาเสียงค่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายว่าเข้าข่ายผิดพรบว่าด้วยสสมาตรา 73 วงเล็บ 5 หรือไม่เพราะเห็นว่าการนำเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงจะทำไม่ได้แน่นอนแม้เป็นสสก็ไม่สามารถยกเลิกสัมปทานหรือเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาที่ทำไว้กับเอกชนได้และรัฐยังต้องชดเชยส่วนต่าง เรื่องนี้อยากให้นายสิระเข้าใจว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนในเรื่องดังกล่าวเป็นนโยบายที่ได้ประกาศหาเสียงตั้งแต่ปี 2544 สมัยพรรคไทยรักไทยรวมทั้งการเลือกตั้งปี 2550 โดยพรรคพลังประชาชนจนมาถึงการเลือกตั้งในปี 2562 ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศหาเสียงยืนยันว่านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทำได้จริงเนื่องจากก่อนการประกาศหาเสียงด้วยนโยบายนี้พรรคได้หารือแนวทางและวิธีการร่วมกันกับหลายหน่วยงานมาอย่างรอบด้านทั้งสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังในการเตรียมความพร้อมทางด้านการคลัง รวมทั้งบริหารและจัดเก็บรายได้โดยได้แนวทางร่วมกันว่าหากมีการเพิ่มเส้นทางการเดินรถไปยังเส้นทางอื่นๆให้ครอบคลุมประชากรในหลากหลายพื้นที่มากขึ้น โดยผู้ลงทุนระบบรางคือรัฐเพื่อให้รัฐเป็นเจ้าของและสามารถบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานได้ ส่วนเอกชนลงทุนระบบรถไฟฟ้าโดยรัฐให้สัมปทานซึ่งต้องมีการกำหนดระยะเวลาสัมปทานและราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่ชัดเจนรวมกับการซ่อมบำรุงรักษาระบบส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและค่าบุคลากรเท่านั้นเมื่อมีการขยายเส้นทางการเดินรถมากขึ้นผู้โดยสารจะเข้ามาใช้บริการมากขึ้นจากนั้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าจะถูกลงหากเทียบกับต่างประเทศเช่นสิงคโปร์ค่าโดยสารรถไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่24 บาทฮ่องกงอยู่ที่27 บาทแต่ของประเทศไทยค่าโดยสารอยู่ที่ 16-45 บาทซึ่งทำให้ประชาชนเข้าถึงรถไฟฟ้าได้ในจำนวนจำกัด นางสาวธีรัตน์บอกว่าพรรคเพื่อไทยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทุกเรื่องที่ประกาศเป็นนโยบายได้ผ่านการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าของไทยตอนนี้มีคู่สัญญาจำนวนมากทั้งวิธีการบริหารและการจัดการค่าแรกเข้าเป็นเพราะการทำงานหลายส่วนไม่เชื่อมโยงกัน สิ่งที่นายสิระทำคือการขัดขวางสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนอยากเรียนนายสิระให้เข้าใจบทบาทของสสเราอยากเห็นการเมืองสร้างสรรค์การเมืองที่ต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อจะได้เปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ในอนาคต นโยบายรถไฟฟ้า20 บาทเป็นนโยบายที่ไม่ยากแต่นายสิระคิดไม่ออกนโยบายหลายอย่างที่ว่ายากเราทำมาแล้วเพราะเราหาเงินเป็นเรารู้ว่าจะหารายได้ด้วยวิธีการใดยืนยันว่านายสุรชาติไม่ได้หาเสียงเกินจริงทุกเรื่องผ่านมติของกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยและยืนอยู่บนหลักการที่อยากจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด ด้านอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนายสิระเจนจาคะบอกว่าตนขอเตือนพรรคเพื่อไทยให้หยุดโกหกประชาชนการเลือกตั้งในปี 2562 นโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้ง 15 ข้อไม่มีข้อไหนเลยที่พูดถึงค่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอีกทั้งตลอดระยะเวลาที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมา 3 ปีก็ไม่เคยอภิปรายหรือพูดถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมสภา นายสิระบอกว่าตนบอกแล้วว่านโยบายดังกล่าวไม่สามารถทำได้จริงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงเพราะการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้จะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจไปยกเลิกสัมปทานรถไฟฟ้าหรือเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาส่วนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยได้หารือแนวทางและวิธีการร่วมกันกับหลายหน่วยงานมาอย่างรอบด้านทั้งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังขอให้ระบุว่าได้หารือกับใครได้ข้อสรุปว่าอย่างไร ผมไม่เคยขัดขวางสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนถ้าคุณทำได้จริงผมสนับสนุนเต็มที่แต่นี่มันไม่ใช่นี่คือการโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงประชาชนและนโยบายนี้คือนโยบายของผู้สมัครเพื่อไทยไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากไม่ได้ถูกประกาศจากกรรมการบริหารพรรคถ้าจะกล่าวอ้างว่าเป็นนโยบายพรรคผมจะไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยด้วย